Pitaṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ เราทั้งหลาย เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้น Saddhā āgānasmā anāgāriyaṃ pabbajitā เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā ถึงพร้อม ธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย No brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. ขอให้พรหมจรรย์ของทั้งหลายนั้นจงเป็นไป ทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ